ตอนนี้ Minority Podcast กำลังอยู่เป็นเพื่อนคุณ มาคุยกันเรื่อง Subculture เผื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ชอบเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบก็เข้าใจมันมากขึ้น
อยู่กับผมโอมพัฒนตวัฒน์กับคำสอน เอาสิ่งที่เจอรอบตัวมาเป็นที่ตั้ง แล้วคลำให้เจอว่าอะไรที่สอนเราได้บ้างเพื่อมาเติมของให้ตัวเอง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโอมพัฒนตวัฒน์กับรายการคำสอน รายการที่หยิบเอาทุกอย่างที่เคยได้ยิน ได้เห็น มาคลำให้เจอว่าสิ่งเหล่านั้นสอนอะไรเราได้บ้าง เพื่อมาเติมของให้ตัวเองครับ ในสัปดาห์นี้คำสอนที่ผมคำเจอแล้วก็อยากเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง ไม่ใช่โค้ดคำพูดหรือคำพูดทั่วไปครับ แต่เป็นการคลำเจอจากชีวิตของนักฟุตบอลระดับโลกที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผมกำลังพูดถึง ดิเอโก มาราโดนา นักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา ที่แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปแค่ไหน แต่สำหรับแฟนบอลแล้ว มาราโดนาก็ยังเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่และดีที่สุดตลอดกาลอยู่เสมอครับ คนที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอลน้อยคนครับที่จะไม่รู้จัก ดิเอโก มาราโดนา ศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีความสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ แต่สามารถพาทีมชาติของเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยทัวร์นาเมนต์นั้นมีช็อตที่ทำให้มาราโดน่าถูกจดจำไปทั่วโลกก็คือ หัตถ์พระเจ้าที่เขาใช้มือซ้ายปัดลูกฟุตบอลเข้าประตูทีมชาติอังกฤษในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งลูกยิงลูกนี้ของมาราโดน่าครับ กลายเป็นลูกยิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดลูกหนึ่งของวงการฟุตบอลโลกเลยล่ะครับ ในสนามชื่อเสียงการเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุคของเขาจะโด่งดังแค่ไหน ชีวิตนอกสนามของดิเอโก มาราโดน่ากลับมีชื่อเสียที่ฉาวโฉ่ไม่แพ้กันเลยครับ จากที่เคยเป็นพระเจ้าของแฟนบอล เขาโดนโคเคนและแก๊งมาเฟียลากเข้าสู่นรก มาราโดน่าเคยโดนแบนจากฟุตบอลนานถึง สิบห้า เดือน เพราะตรวจพบสารต้องห้ามในร่างกายที่มีปริมาณมากเกินไป ซึ่งมาราโดน่าโดนตรวจเจอสารต้องห้ามนี้ถึง สาม ครั้งครับ นี่เป็นการอธิบายชีวิตนอกสนามของผู้ชายคนนี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากที่มาราโดน่าเลิกเล่นฟุตบอล แต่มรสุมชีวิตของมาราโดน่ากลับไม่ได้จบลงง่ายๆครับ ยังมีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นอีกเพียบเลย ทั้งติดคุกนานถึง สอง ปี สิบ เดือน ในข้อหาใช้ปืนยาวอัดลม ยิงใส่นักข่าวที่คอยตามติดชีวิตของเขา ติดโคเคน ติดเหล้า ทำให้ร่างกายของเขาแย่ลงเรื่อยๆ และถ้าเรานึกถึงนักกีฬาส่วนใหญ่ เรามักจะนึกถึงคนที่หุ่นดีสุขภาพดีกันใช่ไหมล่ะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามาราโดน่าเคยมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม และเคยหัวใจล้มเหลวจนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าชีวิตของดิเอโก มาราโดน่ามีแง่มุมอะไรที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วผมคลำเจออะไรจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ บางครั้งในเรื่องร้ายเรามักจะเจอเรื่องดีอยู่บ้างครับ และกับผู้ชายคนนี้ผู้ที่เป็นทั้งเทพเจ้าและซาตานในเวลาเดียวกัน ผมเชื่อแบบสนิทใจเลยครับ ว่าเราสามารถคลำหาคำสอนดีๆจากตัวของเขาได้อย่างแน่นอน แม้ว่าดิเอโก มาราโดน่าชอบที่จะพูดคำพูดที่ดูห่างไกลจากคำคมเท่ๆ แต่การกระทำของเขาครับกลับมีคำคมดีๆซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมดเลย ออร์แลนโด กัตติ ผู้รักษาประตูทีมโบคาจูเนียร์เขาเคยพูดกับดิเอโก มาราโดน่าไว้ครับ ว่าแกมันไอ้ถังอ้วนๆใบหนึ่ง แกไม่มีทางเอาประตูจากฉันได้หรอก แต่เกมนั้นครับดิเอโก มาราโดน่ายิงไปถึง สี่ ประตู ทำให้ทีมของเขาเอาชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม ครับ นอกจากมาราโดน่าจะยิงประตูพาทีมของเขาชนะทีมที่ดูถูกเขาได้แล้ว เขายังยิงประตูเข้ามาในใจของผมด้วยครับ ถ้าเรามั่นใจในศักยภาพของตัวเอง เราก็สามารถเอาชนะคำดูถูกของคนอื่นได้เสมอ มาราโดน่าเลือกที่จะใช้คำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน ให้เขาทำผลงานในเกมนั้นได้ดีครับ จนกลายเป็นผู้ชนะในที่สุด เหตุการณ์นี้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่น สุดท้ายตัวเราเองต่างหากครับ ที่จะบอกคนอื่นว่าเราเป็นยังไง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาตัดสินเรา และถ้าเรามั่นใจในตัวเองมากพอ เราก็จะเอาชนะคำดูถูกของคนอื่นได้เสมอ และที่สำคัญครับ เรื่องของสัดส่วนไม่สำคัญ โอเค มาราโดน่าอาจจะมีพรสวรรค์ที่มากกว่าคนอื่นนะ แต่ผมเชื่อว่าแค่พรสวรรค์มันไม่พอครับ เราต้องมุ่งมั่นและก็ตั้งใจด้วย เพราะพรสวรรค์แค่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่สิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็คือสองอย่างหลังมากกว่าครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือ แม้ว่ามาราโดน่าจะมีชื่อเสียนอกสนามแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับคนวงการฟุตบอล มาราโดน่ากลับเป็นที่รักของทุกคนครับ เขาเป็นทั้งไอดอลของนักฟุตบอลหลายๆคน เป็นแบบอย่างที่นักบอลหลายคนอยากจะไปให้ถึงจุดที่เขายืน และแม้ทุกคนจะยกเขาให้เป็นซูเปอร์สตาร์แค่ไหนนะครับ แต่กับเพื่อนร่วมทีมแล้ว หลายๆคนที่เคยอยู่ทีมเดียวกับเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ ว่าเขาจะทำตัวธรรมดาเหมือนคนอื่น ไม่มีสิทธิพิเศษ ไม่เคยวางตัวเป็นนักฟุตบอลดัง เรื่องของการเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานผมว่าสำคัญมากนะครับ เราไม่สามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยตัวคนเดียว แม้ว่าเราจะเก่งแค่ไหน ยิ่งกับทีมฟุตบอลที่ต้องเล่นกันตั้ง สิบเอ็ด คน มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะเอาชนะได้ด้วยตัวคนเดียว การเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และถ้าเราเอามาปรับใช้กับตัวเราเองนะ เราก็ลองถามตัวเองดูครับว่าทุกวันนี้เราทำงานกับเพื่อนร่วมงานของเราเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมเชื่อมาเสมอครับว่าการทำงานกลุ่มที่ดี ทีมเวิร์กมันต้องสำคัญ และมาราโดน่าก็ได้สอนผมผ่านคำบอกเล่าจากคนรอบตัวของเขาครับ และแม้วันนี้ครับเราจะไม่มีนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกที่มีชื่อว่าดิเอโก มาราโดน่าอีกแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เราผมว่ามีค่ามากๆเลยนะ ผมเชื่อว่านอกจากตัวอย่างที่ผมยกมาแล้ว ถ้าเราลองศึกษาแล้วก็ทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น เราอาจจะคลำเจอคำสอนดีๆอีกมากมายก็ได้ครับ เรื่องที่ดีเราก็เก็บมาไว้ปรับใช้กับตัวเอง เรื่องไหนที่ไม่ดีเราก็เอามาเตือนสติละกัน ว่าถ้าทำแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง และผมก็หวังว่าคำสอนจากดิเอโก มาราโดน่าที่ผมนำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ และสุดท้ายผมก็ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยให้กับนักฟุตบอลที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกที่มีชื่อว่าดิเอโก มาราโดน่าด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ผมขอขายของหน่อยดีกว่า ฝากติดตามทุกรายการในช่อง Minority Podcast ด้วยนะครับ รายการโดนตัวไหนมา ออกอาการทุกวันพุธ รายการคำสอน สลับออกอากาศกับเขาเล่าว่าทุกวันศุกร์ และคุณผู้ฟังสามารถติชมคอมเมนต์ทุกรายการของเราได้ที่เพจ Facebook Minority และ Blockdit ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ